ครับระหว่าง ภาษิตบทหนึ่งที่ว่า รกคนดีกว่ารกหญ้า กับรกหญ้าดีกว่ารกคนอันไหนจะดีกว่ากัน บางคนอาจจะบอกว่ารกคนดีกว่ารกหญ้า เพราะว่าคนนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงจาก คนไม่ดีให้เป็นคนดีได้เพราะว่ามนุษย์นั้นมีพัฒนาการสูงมาก ส่วนรกหญ้าดีกว่ารกคนนั้น บางคนอาจจะมองว่าคนไม่มีประโยชน์หญ้ายัง จะมีประโยชน์กว่า เพราะนั้น ถ้ารกหญ้าดีกว่ารกคนรกคนนี่มันอันตราย กำจัดทิ้งก็มีประมาณนั้นนะก็แล้วแต่มุมมองนะครับเออ นั่นก็ว่ากันไป วันนี้จะมานำเสนอบทกวีที่มีชื่อว่า สะพรั่งดอกพืชพันธุ์นรก พืชพันธุ์ในนี้ในที่นี้อาจจะหมายถึง อาจจะหมายถึงพันธุ์คนเลวหรือเปล่านะครับทุกวันนี้มนุษย์เรานี่ ค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะครับในยุคโลกาภิวัตน์นี่ ก็ทันได้ทันฉวยประโยชน์ของตัวเอง ก็เรามาฟังดูว่า สะพรั่งดอกพืชพันธุ์นรกนี่เป็นอย่างไร เป็นกรแปดนะครับ ทุกวันคืนยืนหยัดวัชพืช ลมหายใจหอบหืด กลางดงหนา กรอบครอบงำโฉดเฉื่อยอยู่เรื่อยมา กลายเป็นกาฝากไม้อาศัยเนา ไม่ใช่หอมซึมซาบกุหลาบสวรรค์ ดอกไม้พิษกระชั้นกลิ่นโชยเข้า ชูกลีบสี บานเบ่งอย่างเร่งเร้า หว่านเกสรโฉดเขลาขยายพันธุ์ สะพรั่งดอกพืชพันธุ์แห่งนรก จึงซื่อบื้องันงกเสพกระสัน ร่านซวงสุมคลุ้มคลั่งอย่างเมามัน เสียงแผดร้องดังลั่นทมิฬเมือง เชื้อโรคร้ายเรื้อรังรุมถั่งโถม เข้าจู่โจมเหล่าศัตรูจึงฟูเฟื่อง พวกสมุนอสูรร้ายจึงรุ่งเรือง ไฟจึงลุกแลบเหลือง เผาไม่ลาม ความรุนแรงแห่งเชื้อเพลิงจึงเริงร่าน สวนสนามพลุกพล่านเต็มสนาม คมรัศมีอีกฝ่ายคล้ายห้ามปราม จึงยั้วเยี้ยยุ่มย่ามอย่างได้ใจ จงช่วยกันยับยั้งพันธุ์ดอกนรก กลิ่นเน่าเหม็นสกปรกที่เติบใหญ่ จงกำจัดวัชพืชนี้ออกไป เร่งปลูกพืชพันธุ์ใหม่ ให้งอกงาม